สวัสดีครับ ผมชื่อธนกฤต หมื่นหน้านะครับ อยู่ชั้นปีที่ 2 รหัสนิสิต 6410552025 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าครับ นี่ครับบัตรนิสิต โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปการนำเสนอโครงงานดิจิทัล 2 ครับ หรือที่เรียกว่าการออกแบบวงจรเชิงลำดับครับ ซึ่ง รายวิชานี้นะครับ คือรายวิชา การออกแบบวงจรดิจิทัลและตรรกะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอสักครู่นะครับ ครับ โดย สิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือการออกแบบวงจรเชิงลำดับนะครับ ซึ่งเกมตามโจทย์เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 เกมถูกไหมครับ ซึ่งผมเลือกเกมที่ 2 ครับ หรือเกมที่เรียกว่า เกมจับฉลาก Lucky Draw Game ครับ โดยเกมนี้เนี่ย จะมีการแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 โหมดครับ ซึ่งโหมดแรกเราจะเรียกว่าโหมดตั้งค่าครับ โหมดที่ 2 เราจะเรียกว่าโหมดสุ่มค่า และโหมดที่ 3 เราจะเรียกว่าโหมดแสดงผลครับ โดยในโหมดแรกเนี่ยหรือโหมดตั้งค่านะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือจะมี 7 segment 1 ตัวนะครับ ที่ขึ้นค่าเป็นเลข 0 และจะทำการกระพริบอยู่ โดยเราจะทำการกำหนดค่าของตัวเลขตัวนี้ครับ โดยมีขอบเขต 0 ถึง 9 ให้เลขตัวนี้นะครับ เป็นเลขที่เราต้องการที่จะสุ่มให้ได้นั่นเอง ต่อมานะครับในโหมดที่ 2 ครับ หรือที่เรียกว่าโหมดสุ่มค่านะครับ ในโหมดนี้เราจะมีตัวเลขที่ต้องการสุ่มทั้งหมด 3 ค่าครับ คือ P1 P2 P3 ในโหมดนี้เราจะทำการสุ่มเลขนี้นะครับ เพื่อให้ได้ตัวเลขมาทั้งหมด 3 ค่าครับ และโหมดที่ 3 ก็คือโหมดแสดงผลครับ โดยโหมดที่ 3 หรือโหมดแสดงผลเนี่ย จะมีการแสดงผลอยู่ 2 กรณีครับ ก็คือ ถ้าหากว่าเลขที่เราสุ่มมาทั้ง 3 ตัวคือ P1 P2 P3 เนี่ย ไม่มีเลขใดที่ตรงกับตัวเลขที่เราต้องการจะสุ่มได้นะครับ ก็จะไม่มีตัวเลขไหนที่สุ่มมาใน 3 ตัวนั้นกระพริบนะครับ แต่ตัวที่กระพริบจะเป็นตัว 7 segment num หรือตัวแรกที่เราต้องการจะสุ่มให้ได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวเลข 3 ตัวที่เราสุ่มมาเนี่ยมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่สุ่มออกมาเราได้ตรงกับตัวเลขที่เราต้องการ ตัวเลขใน 7 segment นั้นก็จะทำการกระพริบนั่นเองครับ และนี่นะครับคือภาพของวงจรภาพรวมนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ผมจะพูดเกี่ยวกับโหมดที่ 1 ครับ ซึ่งโหมดที่ 1 เนี่ย ก็คือ โหมดการตั้งค่านั่นเองครับ โดยโหมดการตั้งค่านะครับ จะเป็นในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นั่นเอง โดยอย่างแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการต่อวงจรก่อน โดยตัวแรกเราจะทำการเติมตัว selection counter นะครับ โดยตัว counter นี้นะครับจะอยู่ในไฟล์ memory ครับ นี่ครับ เมื่อเราเลือกตัว selection counter เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีการต่อทั้งหมด 3 ส่วนครับ โดยตัวแรกนะครับคือตัวขา clock เราจะทำการต่อกับ clock นะครับ โดย clock จะอยู่ในไฟล์ wiring ครับ นี่ครับ และอีกขาหนึ่งนะครับ หรือว่าขาเคลียร์ เราจะทำการต่อขาเคลียร์เนี่ยเข้ากับตัว not gate ครับ และถัดมาครับคือตัวขา output โดยตัวขา output เนี่ยเราจะทำการเชื่อมกับตัว splitter ครับ ที่ตัว splitter นะครับ จะมีการแบ่งออกทั้งหมด fan out และ bridge wire in นะครับ เป็น 5 ทั้ง 2 เลยครับ และ splitter ตัวนี้นะครับ เราจะทำการต่อเข้ากับตัว AND gate ครับ โดยตัว AND gate ตัวนี้จะมีการรับค่า input ทั้งหมด 2 ค่าครับ แต่ AND gate ตัวนี้นั้นเราจะนำไปทำการต่อ AND gate อีกครั้งหนึ่ง โดยซึ่งตัว AND gate ที่เราจะนำมาต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมี input ทั้งหมด 3 ค่าครับ โดยตัว input ตัวแรกนะครับ เราจะทำการเชื่อมอยู่กับตัว not gate ตัวแรกที่เราได้ต่อเข้ากับขาเคลียร์ของตัว counter นั่นเอง ส่วนตัว input ที่ 2 นะครับ จะมี bubble อยู่ด้วย แต่ตัว input ตัวที่ 2 นี้นะครับ จะเป็นตัว feedback ที่เราได้มาจากการต่อเข้ากับตัว flip flop ครับ ซึ่งตัว flip flop ตัวนี้เนี่ยตัวขา clock ที่เราจะได้ต่อเข้ามาก็คือตัว input ของผลจากการ AND gate ครั้งแรกตัวนี้นะครับ ต่อเข้ามา และเมื่อเราได้ตัว output ออกมาครับ ตัว output ตัวแรกคือตัว current นะครับ ที่เราจะนำเข้ามาต่อกับขาที่ 2 หรือตัว input ที่ 2 ตัว AND gate ตัวนี้นั่นเอง และมี bubble ด้วยนะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งครับ ก็คือขา complement ที่เมื่อเราได้ค่ามาเราก็จะนำมาต่อ feedback กลับมาที่ตัว input ที่ 3 ของตัว AND gate นี้นะครับ เมื่อเราได้ตัว AND gate หรือคือเมื่อเราได้ตัว output ของ AND gate ตัวนี้ เราก็จะนำทั้ง 2 output นี้มาต่อ AND gate อีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่เราจะได้ output มาต่อเข้ากับขา clock ของ flip flop ตัวนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับ จะมาพูดในส่วนของตัว 74161 หรือตัว counter ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น IC ที่เราจะต้องทำการดาวน์โหลดมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าในแอปพลิเคชันไม่มีให้นะครับ โดยตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้ได้ต่อกับอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ มาดูที่ทางฝั่งซ้ายมือกันก่อน โดยทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่เป็นตัวขา D1 D2 D3 D4 นี้นะครับ เราจะทำการต่อทั้ง 4 ตัวนี้ครับลง ground หมดเลยนะครับ และขา clock ของตัวเคาน์เตอร์นี้นะครับ เราจะทำการต่ออยู่กับตัว control invert นะครับ ซึ่ง control inverter ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการต่ออยู่อีกครั้งหนึ่งโดยไปเชื่อมอยู่กับตัว OR gate ที่จะทำการส่งตัว output นะครับ ไปเชื่อมกับตัว input ที่ AND gate ตัวนี้นั่นเอง ถัดมานะครับ ตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้ครับ มาที่ทางฝั่งด้านบนนะครับ ด้านบนที่เป็นขา CET CEP และ LE เนี่ย อย่างแรกเลยคือ CEP และ CET ครับ เราจะลากทั้งคู่เนี่ยขึ้นไปต่อ selection power และชี้ขึ้นไปออกไปเลยครับ แต่ตัวขา LE นะครับ เราจะทำการเชื่อมอยู่กับตัว NAND gate ตัวหนึ่งครับ แต่ตัว NAND gate ตัวนี้จะมีตัว input 2 ค่า ที่เราจะนำมาจากขา Q1 Q2 Q3 Q4 ของตัวเคาน์เตอร์นะครับ เมื่อเราลากออกมาเนี่ย input ตัวที่ 1 นะครับ จะเชื่อมอยู่กับตัวเส้น Q1 ครับ ส่วน input ตัวที่ 2 เราจะเชื่อมอยู่กับตัวเส้น Q4 นั่นเอง เมื่อเราลากออกมาทั้งหมด 4 ค่าครับ เราก็จะใช้ตัว splitter นะครับ เพื่อรวมค่าของค่า 4 ค่านี้ไว้เพื่อส่งต่อออกไป ถัดมานะครับ ที่ทางฝั่งด้านล่างของตัวเคาน์เตอร์นะครับ หรือว่าขาเคลียร์ขาเคลียร์เนี่ย เราจะทำการต่ออยู่กับ NAND gate ตัวหนึ่งครับ ซึ่ง NAND gate ตัวนี้จะมีค่า input ทั้งหมด 2 ค่าครับ ค่า input ตัวที่ 1 เราจะลากขึ้นไปเชื่อมอยู่กับ ตัวเส้นที่เราเชื่อมกับตัวขา complement จากตัว flip flop นะครับ ส่วน input อีกหนึ่งตัว เราจะลากไปเชื่อมอยู่กับตัว button num นะครับ หรือตัวปุ่มกดที่เราจะนำไปใช้กดเพื่อเพิ่มค่าของ 7 segment นั่นเอง ถัดมาครับจะพูดในส่วนของ splitter ตัวนี้นะครับ ที่เราจะนำไปต่อเชื่อมอยู่กับ multiplexer เมื่อเราใช้ splitter เพื่อรวมค่าผลที่ออกมาใช่ไหมครับ เราก็จะมาเชื่อมอยู่กับขา input ที่ 1 ของ multiplexer ครับ และขา input ที่ 0 เราจะนำไปเชื่อมอยู่กับตัว control buffer ครับ ซึ่ง control buffer ตัวนี้ ก็จะมีการใส่ค่า constant ที่มี 0 อยู่ด้วย <coughs> และตัว multiplexer ตัวนี้นะครับ ก็จะมีขาที่ต่ออยู่กับตัวเส้นของ <coughs> current ของ flip flop อยู่ครับ ส่วนตัว output ของ multiplexer ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการโยงออกมา และใช้ splitter นะครับ เพื่อเชื่อมอยู่กับตัว selection 1 ตัวที่เราเพิ่มเข้ามา แล้วก็จะใช้ตัว splitter อีกหนึ่งครั้งเพื่อแยกออกมานะครับ เป็นทั้งหมด 7 ค่า แล้วเราจะทำการเชื่อมนี่นะครับ มาต่อกับ multiplexer ตัวด้านล่างตัวนี้ เพื่อเราจะทำการเลือกค่าให้ออกมาแสดงที่ตัว 7 segment นี้ครับ และโดยที่ในโหมดที่ 1 นะครับ การทำงานของมันเนี่ย อย่างแรกเลยคือเราจะเห็นว่าเป็นเลข 0 กระพริบอยู่ใช่ไหมครับ โดยเลข 0 เนี่ย ในโหมดตั้งค่าจะกระพริบอยู่ที่ความถี่1เฮิรตซ์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อน นี่ครับ อันนี้คือโหมดตั้งค่าที่เราจะเริ่มในตอนแรกนะครับ ก็คือตัว 7 segment num เนี่ย ที่ขึ้นเป็นเลข 0 โดยที่เรายังไม่มีการเพิ่มค่าใดๆ จะกระพริบอยู่ที่ความถี่1เฮิรตซ์ครับ และเมื่อถ้าเราต้องการจะเพิ่มค่าใช่ไหมครับ เราจะทำการกดที่ปุ่ม num ตัวนี้ถูกไหมครับ แต่ว่าในขั้นตอนแรกก็จะต้องทำการกดที่ตัว T flip flop ตัวนี้ก่อน เพื่อให้ตัว segment ตัวนี้หยุดกระพริบ แล้วเราก็มากดที่ button num ตัวนี้นะครับ เพื่อเพิ่มค่าของ 7 segment num ตัวแรก ซึ่ง 7 segment num ตัวแรกนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าตัวเลขที่เราต้องการให้สุ่มได้นั่นเอง โดยจะมีขอบเขตอยู่ทั้งหมด 0 ถึง 9 ครับ เมื่อเรากดเพิ่มไปจนถึง 9 ก็จะกลับมาที่ตัวเลข 0 ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดในส่วนของโหมดที่ 2 ครับ หรือโหมดที่ 2 ที่เราเรียกว่าโหมดการสุ่มค่านั่นเอง โดยจากภาพวงจรนี้นะครับ โหมดที่ 2 จะเป็นส่วนนี้ครับ ส่วนนี้นะครับ โหมดที่ 2 เราจะมาพูดถึงเรื่องของการต่อวงจรกันก่อนนะครับ โดยในโหมดที่ 2 เนี่ย จะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ทำการเชื่อมอยู่กับโหมดที่ 1 นะครับ ก็คือจะมีตัว control buffer ตัวนี้นะครับ ที่ทำการลากเชื่อมอยู่กับตัว control buffer ในโหมดที่ 1 ที่ทำการเชื่อมอยู่กับตัว multiplexer ตัวนี้นั่นเอง นี่นะครับ โดยเราจะลากมาเชื่อมนะครับ และในระหว่างเส้นนี้ก็จะทำการเชื่อมกับตัว clock ตัวหนึ่งด้วยครับ และต่อมานะครับ ตัว control buffer ตัวนี้นะครับ เราจะทำการลากไปเชื่อมอยู่กับตัว selection register ครับ ซึ่งตัว register ตัวนี้นะครับ จะอยู่ในตัว memory เช่นเดียวกันครับ และตัว memory ตัว register ตัวนี้นะครับ ตัวขา clock เนี่ยเราก็จะเชื่อมอยู่กับตัวที่มี control ตัว control buffer ที่เราเชื่อมเข้ามาใช่ไหมครับ และจะมีอยู่อีก 3 ขาครับ โดยที่ขาตัวถัดมานะครับ หรือว่าขา clear เนี่ย เราจะทำการลากไปเชื่อมอยู่กับตัว output จากการต่อ AND gate ในขั้นตอนโหมดที่ 1 นะครับ เราจะทำการไปเชื่อมกับ flip flop ตัวนี้นั่นเอง และต่อมานะครับ ก็จะมีอีกขาหนึ่งนะครับ หรือว่าขา Data ซึ่งขา Data เนี่ย เราจะทำการไปลากเชื่อมอยู่กับตัว output ของ multiplexer ใน part ในส่วนท้ายๆของโหมดที่ 2 นั่นเอง เพื่อเป็นตัว feedback กลับมาที่เราจะนำมาใช้นะครับ แต่ในตัวขา output ของตัว register ตัวนี้ เราก็จะใช้ตัว splitter นะครับ ในการแยกค่าออกมา และเราก็จะใช้ตัว selection ตัวนี้ เพื่อทำการรวบค่าและใช้ register และใช้ตัว splitter ตัวนี้นะครับ เพื่อรวบค่าออกมา เมื่อพอเรารวมค่าออกมาครับ เพื่อส่งต่อออกมา เราก็จะนำไปเชื่อมอยู่กับตัว multiplexer ตัวนี้นะครับ ซึ่ง multiplexer ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการเชื่อมอยู่กับอีก 2 ตัว ซึ่งในโหมดนี้เนื่องจากเป็นโหมดการสุ่มค่านะครับ เราจะมีการใช้ตัว random generator นะครับ ซึ่ง random generator ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสุ่มค่าครับ โดย random generator นะครับ จะมีขา clock ที่เราจะใช้เชื่อมกับตัว clock อยู่ครับ ส่วนขา clear เราจะทำการใส่ค่า constant ที่เป็น 1 เข้าไป และในส่วนของขา output นะครับ เราก็จะใช้ตัว splitter นะครับ เพื่อส่งค่าและใช้ตัว selection ตัวนี้ และต่อกับ splitter อีกหนึ่งครั้ง เพื่อรวมค่าและส่งต่อไปยังตัว multiplexer ครับ โดยจะทำเหมือนกันทั้ง random generator ทั้ง 2 ตัวเลยครับ และส่งเข้าไปที่ตัว multiplexer ตัวนี้ครับ และ multiplexer ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการเลือกค่าและส่งออกมา และจะมีการต่อกับ multiplexer อีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งตัว multiplexer ตัวนี้นะครับ ตัว input 2 ค่าเนี่ย จะมีตัวหนึ่งที่เราเชื่อมจาก output ของตัว multiplexer ตัวแรกตัวนี้เลย ส่วน input อีกขาหนึ่งนะครับ เราจะนำตัว output ของ multiplexer ตัวนี้นะครับ มาต่อกับ control buffer และมีการเชื่อมด้วย clock อีกหนึ่งครั้ง และจึงนำมาเชื่อมเข้าเป็น input ของตัว multiplexer ตัวนี้นั่นเอง ส่วน output ของตัว multiplexer ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการใช้ splitter นะครับ เพื่อแยกค่าออกมา และทำการต่อเข้ากับตัว 7 segment นี้เลยครับ ซึ่งตัว 7 segment นี้เราจะทำการสุ่มค่าได้อย่างไร โดยตัว multiplexer ตัวแรกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นั่นเองจะมีตัวขา select นะครับ ขา select ที่เราต่อมานะครับ ต่อมาต่อมา แล้วเราก็จะใช้ตัว splitter นะครับ แยกค่าออกมา แล้วก็เชื่อมอยู่กับตัว counter ตัวนี้ครับ ซึ่งจากตัว counter ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวขา clock ครับ ที่เราจะนำมาเชื่อมอยู่กับตัว button P1 ตัวนี้ที่เราจะใช้เป็นตัวเพิ่มค่าของ 7 segment ตัวแรกที่เราจะทำการสุ่มตัวเลขนั่นเอง และตัวอีกขาหนึ่งนะครับ หรือขาเคลียร์ ตัวขาเคลียร์ของตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับ เราจะทำการลากขึ้นไปเชื่อมอยู่กับ เราจะทำการลากขึ้นไปเชื่อมอยู่กับนี่ครับ ตัว output ของการ AND gate ในโหมดที่ 1 และตัวขา clock นี้นะครับ ก็จะทำการเชื่อมลากออกมานี่นะครับ ลากออกมาไปต่อตัว OR gate ที่เราจะนำผลมา ที่เราจะนำตัวขา clock นี้นะครับ ที่เราจะนำมาเชื่อมเป็น input 1 ตัวในการต่อ OR gate ตัวนี้นั่นเอง จะมาทำการสาธิตโหมดที่ 2 ในเรื่องของการสุ่มเลขนะครับ โดยในโหมดที่ 1 ผมได้ทำการเลือกเลข 2 ให้เป็นเลขที่ต้องการที่จะสุ่มได้นะครับ ส่วนในโหมดที่ 2 มีการทำงานอย่างไรบ้าง โดยอย่างแรกนะครับ เราจะทำการกดที่ปุ่ม button P1 นะครับโอเคครับ เมื่อเราทำการกด button ปุ่ม P1 นะครับ ตัวเลขก็จะทำการสุ่มค่า โดยจากโจทย์นะครับ เราจะทำการลักษณะของการกดปุ่มเนี่ยจะเป็นการกดค้างและปล่อยปุ่มเพื่อทำการหยุดสุ่ม แต่ในกรณีนี้ได้มีการ adapt ครับ โดยการหยุดสุ่มเราจะทำการกด double click ครับ โดยที่ตัวเลขใน 7 segment ตัวนี้นะครับ ตัว 7 segment ตัว P1 นี้นะครับ จะทำการกระพริบด้วยความถี่ 4 เฮิรตซ์ครับ ต่อมาผมจะทำการหยุดการสุ่มตัวเลขตัวนี้นะครับ โดยจะทำการกด double click ครับ ผลที่ได้จากการสุ่มตัว 7 segment ตัวแรกนี้นะครับ คือ 0 ครับ และในกรณีเดียวกัน เนื่องจากว่าในโหมดที่ 2 นะครับ มีการสุ่มค่าทั้งหมด 3 เลขครับ เราก็จะทำการต่อวงจรในลักษณะเดียวกันนะครับ อีก 2 อันครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ ต่อในกรณีเดียว ต่อในลักษณะเดียวกันเลยครับ ต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงโหมดที่ 3 นั่นเอง ซึ่งโหมดที่ 3 นะครับ ก็คือโหมดการแสดงผลนะครับ โดยโหมดการแสดงผลเนี่ยจะมีอยู่ 2 กรณีครับ ก็คือ 1 กรณีที่ เลขที่เราสุ่มนะครับ มีค่าตรงกับเลขที่เราต้องการไว้ ตัวเลขที่เราสุ่ม 7 segment นั้นนะครับ ก็จะทำการกระพริบนั่นเอง แต่ถ้าในกรณีที่เลขที่เราสุ่มมา ไม่มีเลขใดที่ตรงกับ 7 segment ไม่มีเลขใดที่เราตรงกับตัวเลขที่เรากำหนดไว้เลย ตัวที่กระพริบก็จะเป็นตัว 7 segment num หรือว่าตัวเลขที่เรากำหนดไว้ในตอนแรกครับ จะไม่ใช่ตัวเลขที่สุ่มได้ โดยที่เราจะมาพูดถึงอย่างแรกเลยนะครับ คือวงจร ภาพรวมในส่วนของโหมดที่ 3 นะครับ ซึ่งก็คือส่วนของด้านล่างนี้ครับ โดยอย่างแรกก่อนเลยนะครับ มันก็จะมีส่วนที่เราเรียกว่า bit comparator ครับ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราจะนำมาใช้ในการเปรียบเทียบบิตแต่ละบิตนะครับ ว่าตรงกันหรือไม่ โดยในส่วนนี้นะครับ เราจะนำค่า output ที่ได้จาก IC มาทำการ XNOR กันครับ โดยที่ ตัว IC ที่เราตัวค่า output IC ที่เราได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้มาจาก IC จากตัวโหมดที่ 2 แล้วก็จาก IC จากตัวโหมดที่ 1 นี่ครับ เราจะนำการทำ output ที่เราได้เนี่ยมาทำการต่อ XNOR กัน แล้วก็นำ output จาก XNOR แต่ละตัวนะครับ มาทำการต่อ AND gate กันอีกหนึ่งครั้ง และเมื่อเราได้ AND gate นะครับ พอเราได้ output เนี่ย เราก็จะนำผล output ตัวนี้นะครับ ไปต่อกับวงจรในส่วนต่างๆ ที่จะแสดงการกระพริบนั่นเอง โดยเดี๋ยว เราจะทำการสาธิตการสุ่มเลข แล้วก็พูดถึงการทำงานของวงจรไปพร้อมๆกันนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำการสาธิตในโหมดที่ 3 นั่นก็คือการโหมดสุ่มเลขนั่นเอง โดยจะมีอยู่ 2 กรณีครับ แต่ว่าเราจะมาทำการสุ่มตัวเลขไปพร้อมๆกัน แล้วมาดูว่าวงจรแสดงผลอย่างไร และมีหลักการการทำงานอย่างไรครับ โดยผมได้ทำการกำหนดไว้แล้วว่าเลขที่อยากจะสุ่มได้เนี่ยคือเลข 7 ดังนั้นต่อมาเราจะมาทำการสุ่มตัวเลขที่เหลือทั้ง 3 ตัวกันครับ โดยตัวเลขที่เราทำการสุ่มคือตัว P1 ครับ เราก็กดที่ button P1 ไว้เลย เพื่อที่จะให้ 7 segment ทำการสุ่มตัวเลข โดยตัว 7 segment นี้นะครับ จะทำการกระพริบอยู่ที่ 4 เฮิรตซ์ และถ้าเราต้องการจะหยุดการสุ่ม เราจะทำการกด Double Tap ที่ตัว button P1 ครับ ตัวแรกได้เป็นเลข 8 นะครับ ต่อมาตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 ได้เป็นเลข 0 ครับ ต่อมาตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 3 ได้เป็นเลข 4 ครับ ในกรณีนี้เลขที่เราสุ่มมานะครับ คือ 804 ไม่มีเลขใดที่ตรงกับตัวเลขที่เราต้องการไว้เลย ซึ่งเราต้องการเป็นเลข 7 ดังนั้นในกรณีนี้นะครับ ก็จะเกิดการแสดงผลที่ตัว 7 segment ตัวนำนะครับ จะทำการกระพริบ และเราจะต่อวงจรอย่างไรให้ตัว 7 segment นำนี้นะครับทำการกระพริบ เราจะมาดูที่ส่วนนี้เลยครับ ก็คือจากที่เราเปรียบเทียบในส่วนของ จากที่เราเปรียบเทียบใน bit comparator ตัวนี้นะครับ ที่เราจะทำการเทียบว่าตัวเลขบิตเนี่ยตรงกันไหมเราก็จะได้ output จากตัว AND gate ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะนำมาต่ออยู่กับ เราก็จะทำการลากมาต่อกับ NOR gate ครับ แล้วก็ลาก แล้วก็ทำการลากกลับขึ้นไปนะครับ ต่อตัว NOR gate นะครับ เชื่อมกับ multiplexer ตัวนี้ แล้วก็ทำการลากขึ้นไปนะครับ เพื่อมาเชื่อมกับตัว 7 segment ตัวนี้ แล้วก็ทำให้ตัว 7 segment ตัวนี้ทำการกระพริบครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำการสุ่มตัวเลขกันครับ โดยที่ตัวเลขที่เราต้องการให้สุ่มได้ในครั้งนี้นะครับ เป็นเลข 3 เอาเป็นเลข 4 ครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำการสุ่มตัวเลขตัวแรกกันเลยก็คือตัว P1 นะครับ แล้วทำการกด Double Tap เพื่อหยุดสุ่มครับ ตัวแรกได้เป็นเลข 8 นะครับ กด Double Tap เพื่อหยุดสุ่มนะครับ ตัวที่ 2 ได้เป็นเลข 0 ครับ ต่อมาสุ่มตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 3 นะครับ สุ่มได้เป็นเลข 4 ครับ ซึ่งเลข 4 ตัวนี้นะครับ ตรงกับตัวเลขที่เราต้องการจะสุ่มได้ในตอนแรก ดังนั้น ตัว 7 segment ตัวเลขที่เราสุ่มได้นะครับ จึงทำการกระพริบ และวงจรตัวนี้ทำอย่างมีการต่อกันอย่างไร จึงทำให้เกิดการกระพริบได้ ซึ่งตัวนี้นะครับที่กระพริบก็กระพริบด้วยความถี่ 4 เฮิรตซ์เช่นกัน ซึ่งโดยหลักการของส่วนนี้นะครับ เราจะทำการนำ output ของตัว bit comparator ที่เราเปรียบเทียบในตัวตัวนั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็จะนำมาจากตัว IC ของตัวใน part โหมดที่ 2 ของตัวสุ่มตัวที่ 3 นี้นะครับนำ IC ที่เราได้ตัวนี้นะครับ มาทำการ XNOR กับตัว IC ที่เราได้จากตัวโหมดที่ 0 ตัวนี้นะครับทำการ XNOR กันเมื่อเสร็จเราก็ทำการมาต่อ AND gate กันอีกครั้ง และเมื่อเราได้ output นะครับ เราได้ output จากการ bit comparator ตัวนี้แล้ว เราก็จะนำมาทำการต่อ AND gate ตัวนี้นะครับ ก็คือ ลากมาในส่วนนี้ครับ ลากมานี่มาทำการต่อ AND gate ครับ แล้วเมื่อเราต่อ AND gate นะครับ เราก็จะเชื่อมเข้ากับตัว multiplexer ในตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว multiplexer ตัวนี้ก็จะทำการเชื่อม output นี้มาเชื่อมกับตัว 7 segment ในตัวนี้ และส่งผลให้ตัว 7 segment ตัวนี้ทำการกระพริบครับ ในส่วนสุดท้ายนี้นะครับ จะมาพูดถึงปัญหาที่พบ และมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างครับ อย่างแรกเลยปัญหาที่พบ 1 ครับ ในส่วนของโหมดที่ 2 ที่เป็นโหมดของการสุ่มค่า ยังไม่สามารถต่อวงจรให้ เมื่อเราปล่อยปุ่ม button ตัวเลขใน 7 segment จะยังทำการสุ่มตัวเลขต่อ 3-5 หลักแล้วจึงหยุดได้ อย่างที่ 2 ครับ การจัดระเบียบของวงจรยังไม่เรียบร้อยมากพอยังดูรกอยู่บ้าง และยังมีการใช้อุปกรณ์ที่ดูมากเกินไปในบางส่วนด้วยเช่นกัน 3 ครับ ยังไม่สามารถต่อวงจรให้เป็นไปตามคำสั่งที่กำหนดไว้ได้ทั้งหมด 4 ครับ ยังไม่สามารถต่อวงจรได้ด้วยตัวเองเพียงคนเดียว ยังต้องให้คนอื่นคอยช่วยสอน เพราะว่ายังมีบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจและยังไม่สามารถทำได้ครับ ในส่วนของการแก้ปัญหาครับ ก็จะต้องหมั่นศึกษาการทำงานของอุปกรณ์ และการต่อวงจรต่างๆ ให้มากขึ้น หากไม่เข้าใจในส่วนใด ก็ให้ปรึกษาเพื่อน หรืออาจารย์หรือว่าบุคคลที่สามารถต่อวงจรได้หรือชำนาญแล้วครับ ขอบคุณครับ